การเลือกตั้งของภาคใต้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเคยผูกขาดภาคใต้ถึงขนาดที่ว่าเอาเสาไฟฟ้าลงก็ชนะ ประชาชนไล่ผู้สมัครสสของพรรคประชาธิปัตย์ว่าไม่ต้องหาเสียงให้ไปช่วยผู้สมัครในภาคอื่นๆ แต่การเลือกตั้งเนี่ยนะครับสองครั้งที่ผ่านมานั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับ แม้ว่ายังได้เป็นจำนวนมากอยู่ แต่ว่าก็บริบทมันไม่เหมือนในอดีต ผลโพลของนิด้าโพลว่าคนใต้ต้องการคุณอภิสิทธิ์ แต่ว่าบริบทของการเลือกตั้งในพื้นที่ภาคใต้ในลักษณะที่คุณชวนเคยได้รับ หรือแม้แต่กระทั่งคุณบัญญัติ หรือคุณอภิสิทธิ์ในอดีตเอง รวมกระทั่งคนอื่นๆนั้น มันไม่มีสภาพนั้น เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งในพื้นที่ภาคใต้ยังมีอีกหลายปัจจัยมากกว่าความนิยม ผมยกตัวอย่างว่าเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์คะแนนปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยคุณอภิสิทธิ์เคยทำไว้ในยุคตัวเองเนี่ยถึง 11 ล้าน4แสนนะแต่ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยได้เพียงแค่9แสนนะได้ปาร์ตี้ลิสต์3คนนะครับทำเต็มที่เอาได้มา3ล้าน5ก็ปาร์ตี้ลิสต์ก็ 10 คนเห็นไหมมันเป็นโจทย์ใหญ่ แต่ถามว่ากระแสพรรคดีกว่าเดิมไหมดีกว่าเดิมอย่างแน่นอน แต่ถึงขั้นว่ากระแสสูงแบบชนะแบบเบ็ดเสร็จแบบปิดภาคเสาไฟฟ้าลงนั้นยังเดินไปไม่ถึง แต่ว่ากระแสดีกว่าเดิมแน่นอน